ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
อัปเดตเทรนด์ตลาดหุ้นสหรัฐกับคุณปิงประกิตคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนว่าเทรนด์ตลาดสหรัฐค่อนข้างสดใสนะคะในช่วงรอบสัปดาห์นี้น่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้ไหมคะ
ก็เป็นอย่างที่เราได้คุยกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วให้เน้น long call ไปก่อนนะครับสำหรับเป็นพวก SPX NDX DJI นะครับ จริงๆแล้วธีมยังไปต่อได้นะครับกระแสตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของ AI boom นะครับ เศรษฐกิจสหรัฐมัน สดใส แต่เป็น Goldilocks Economy แล้วก็เงินเฟ้อก็แผ่วนะครับ จริงๆแล้วก็จะทำให้ขึ้นต่อเพียงแต่ว่าทุกๆ ครั้งที่เวลาทำ all time high เนี่ยมันจะแบบ มีการแบบ แรงขวางอยู่พอสมควรแบบแพงแล้วนะ ขึ้นมาเยอะแล้วนะก็ต้องมีโดนบ้างเนี่ยมันก็จะมีจังหวะการย่อตัว
ค่ะ
ฉะนั้นเรามี long call มาอยู่แล้วเราคุ้มแล้วนะ ผมก็แนะนำว่าอาจจะปิดทำกำไรไปก่อน
ค่ะ
นะครับปิดขายทำกำไรไปก่อน แล้วพอย่อมาจังหวะย่อมาในวันสองวันข้างหน้าหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยค่อยมา long call กันใหม่
ค่ะ
แต่ฉะนั้นก็สรุปแล้ววันนี้ก็ปิดทำกำไรตัว long call DW SPX กับ NDX ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหาจังหวะกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหุ้นไทยก็
เป็นยังไง <laughs>
อย่างที่บอกนะเน้นไปที่หน้า put
หลุด 1,400
ได้เปรียบนะฮะก็แนะนำว่าถือต่อไปก่อนนะไม่ต้องทำอะไรเลยหุ้นไทยที่หาโอกาสหาความหวังยากเหลือเกินตอนนี้ก็
อืม ค่ะ
put ต่อไปก่อน แล้วโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้มีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีคุณพิธาถือครองหุ้น ITV ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปลายเดือนนี้วันที่ 31 ก็เรื่องของพรรคก้าวไกล นะโอ้โหการเมืองเดือดฉะนั้นถือ put ต่อไปก่อนดีกว่าครับสบายๆ
ค่ะ
นะครับ
แม่นมากนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็หลุด 1,400 ลงมาสัปดาห์นี้ก็ลงมาถึง40จุดนะคะยังคงรันต่อมองลงต่อสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอัปเดตต่อนะคะต้องกราบขอบพระคุณกลยุทธ์จากคุณปิงมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะสัปดาห์ที่แล้วแนะนำให้เราพุทตัวของ Set 50 นะคะก็จำกันได้นะคะว่าจะหลุด 1,400 ไหมปรากฏหลุดลงมานะคะแล้วก็ยังเท่านั้นไม่พอนะคะก็แนะนำนะคะให้ทำการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐ ลองคอนะคะในช่วงรอบ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ได้กำไรกันไปแล้ว SPX NDX DJI สัปดาห์นี้จะ Take Profit แล้วรอจังหวะย่อเข้าไปลองกันต่อก็ได้นะคะก็ยังคง Buy at ฝั่งหน้าคออยู่นะคะก็คือยังคงมองเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐค่ะท่านสามารถที่จะเทรดผ่าน DW ของ 28 Macquarie ได้เพราะว่าเก็งกำไรได้ทั้งฝั่งขาขึ้นขาลงค่ะภาพใหญ่ยังคงมองขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นรอย่อลองคอนะคะตัวของ SPX นะคะก็จะมีหลายซีรีส์ยกตัวอย่างเช่น SPX 28C 2403A ค่า Gearing 23.9 Sensitivity 4.49 นะคะ เช่นเดียวกับตัวของ NDX นะคะ ย่อ long call NDX 28C 2403A ค่า Gearing 20.3 Sensitivity 32.61 นะคะ และเช่นเดียวกันกับตัวของ DJI ค่ะนะคะ ย่อ long call DJI 28C 2403B ค่า Gearing 20.4 Sensitivity 24.42 นะคะ ท่านนักลงทุนสามารถเทรด DW นะคะของ 28 Macquarie ได้ทั้งขาขึ้นขาลงไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นฮ่องกง แล้วก็รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะ สามารถที่จะติดตามบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ทาง LINE เพิ่มเพื่อน @thaidw ค่ะ ติดตามกิจกรรมดีๆที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie รวมไปถึงใครที่ต้องการเข้าไปดูตาราง Gearing สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.